แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอน เป็นสามีภรรยาวันเดียวแต่ผูกพันรักร้อยวัน พูดแล้วฟังดูเหมือนจะมีเหตุผล ซ่งสือชูที่อยู่บนต้นไม้พลอยคล้อยตามไปกับคำพูดของฉางเอ้อจู้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำสวนหรือทำกิจการหากว่าตนเองไร้ซึ่งพรสวรรค์ หาคนที่มีพรสวรรค์ให้ลอกเลียนแบบก็ได้แล้วขอเพียงแค่ลอกเลียนแบบได้ดี ถึงแม้ผลสำเร็จจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็สามารถจะมีชื่อเสียงเล็กๆในสายงานนั้นได้ ความคิดเช่นนี้เป็นการฉวยโอกาสและเอาเปรียบเป็นมาก แต่ในขณะเดียวกันก็มีประโยชน์มากด้วยเช่นกัน บริษัทเทเซนในยุคปัจจุบันก็เป็นเช่นนี้ไม่ใช่หรือ ไม่ว่าจะเป็นเกมแอนิเมชันหรือแม้แต่แอปพลิเคชันการสื่อสารออนไลน์ ก็ล้วนแต่อาศัยการลอกเลียนแบบแล้วลงทุนขนาดใหญ่จนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เพียงแต่การขโมยต้นพืชไปจากแปลงของนางก็ไม่ถูกต้อง ซ่งสือชูกระโดดลงจากใต้ต้นไม้ เงาสลัวสลัวภายใต้แสงจันทร์ให้ความรู้สึกลึกลับ หลิวซือเหนียงเห็นว่ามีคนมาเหลือบตาขึ้นมามองก็เป็นลมไปทันที เพิ่งจะแอบลอบมีอะไรกับชายคนอื่นก็ถูกบุตรสาวของตาแก่จับได้แล้ว เรื่องนี้หนักหนาเกินไปนางโตมาในหอนางลมเรื่องลงโทษสตรีหลังจากทำความผิดนางรู้อยู่แก่ใจดี ขณะที่เห็นซ่งสือชูนางก็รู้สึกว่าชีวิตตนเองไม่ปลอดภัยเสียแล้ว ฉางเอ้อจู้กับฉางซานจู้ยกมือขึ้นมาจับสายคาดเอวของตนเองไว้พลางมองซ่งสือชูอย่างระวังตัว กลัวข้าเพียงนี้เชียวหรือ ซ่งสือชูเลิกคิ้วมือข้างหนึ่งลูบคาง กล้ามาขโมยต้นข้าวโพดของข้า ก็ต้องกล้ายอมรับผลที่ตามมา เจ้า เจ้าจะทำอะไร ในใจฉางเอ้อจู้หวาดกลัวถึงขีดสุด ถ้าหากเรื่องคืนนี้ถูกแพร่งพรายออกไป จุดจบของเขาก็จะเหมือนกับโจอานต้องโดนไล่ออกไป ออกไปจากหมู่บ้านเข้าซานแล้วเขาก็ไม่มีที่ไปอีกแล้ว สุดท้ายจะต้องเป็นดั่งขอทานเดินขอทานอยู่ตามถนน ไม่ได้ ฉางเอ้อจู้เงยหน้าขึ้นมามองซ่งสือชูอย่างกระทันหัน สายตามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวเหมือนจะสู้สุดชีวิตซ่งสือชูไม่ได้ดูถูกฉางเอ้อจู้ กำลังคิดจะตอบโต้ก็เห็นฉางเอ้อจู้คุกเข่าลงไปที่พื้นแล้วคำนับสุดแรง นายหญิงพวกข้าผิดไปแล้วต่อไปพวกข้าไม่กล้าอีกแล้ว ท่านอย่าแจ้งจับพวกข้าสองพี่น้องเลย พี่ใหญ่ตระกูลฉางของพวกข้าก็ตายอย่างไม่รู้สาเหตุ เหลือเพียงแค่ข้ากับซานจู้แล้วพวกข้าต่างก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ท่านคงไม่จะอยากเห็นตระกูลฉางของพวกเราต้องสิ้นสุดลงเท่านี้หรอกกระมัง ระหว่างที่ฉางเอ้อจู้พูดต้าจ้วงที่หมอบซุ่มอยู่บนต้นไม้เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เอ้อจู้ซานจู้พี่ใหญ่สุดผู้นั้นคือต้าจู้ใช่หรือไม่ ต้าจ้วงต้าจู้รู้สึกว่าตนเองถูกพาดพิงอย่างไรไม่รู้ แต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักนิดต่อไปถ้าหากมีลูกตอนตั้งชื่อจะต้องตั้งใจหน่อยแล้ว ต้าจ้วงแอบปฏิญาณกับตนเองอยู่ในใจ ชีเหวินเฉิงที่อยู่ข้างๆใช้ศอกกระทุ้งกล้ามเนื้อบึกบึนบนไหล่ต้าจ้วง เจ้าพาแม่นางซ่งมาดูภาพบาดตาเช่นนี้ไม่กลัวท่านแม่ทัพของเจ้ารู้แล้วจะผ่ากะโหลกเจ้าหรือ ต้าจ้วงอึ้งไปเล็กน้อยพลางมองไปยังชีเหวินเฉิงด้วยท่าทางมึนงง คนทำเรื่องเลวไม่ใช่ข้าสักหน่อยข้าจะกลัวด้วยเหตุใด หากท่านแม่ทัพรู้สึกไม่สบายใจอยากฆ่าคนเช่นนั้นต้องฆ่าพวกเขาถึงจะถูก ต้าจ้วงชี้ไปยังเอ้อจู้กับซานจู้ที่นั่งคุกเข่าร้องห่มร้องไห้อยู่ที่พื้น เหมือนไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ตนเองทำมีปัญหาเลยสักนิด ส่วนเรื่องพาสตรีมาเสียคนเขาไม่ได้พามาเสียคนสักหน่อยก็แค่พามาจับโจรเท่านั้น ชีเหวินเฉิงสูดลมหายใจเข้าลึกจ้องไปทางต้าจ้วงอยู่ครู่หนึ่งจู่ๆก็ถามขึ้นมา ต้าจ้วงเจ้าไม่เคยแตะต้องสตรีมาก่อนเลยใช่หรือไม่เด็กน้อย ต้าจ้วงหน้าแดงก่ำขึ้นมาฉับพลัน แม้จะอยู่ภายใต้แสงจันทร์แต่ก็สามารถมองเห็นเลือดที่สูบฉีดบริเวณใบหูได้อย่างชัดเจน ดูอะไรกัน ท่านแม่ข้าเคยบอกแล้วว่าสตรีเป็นเสือที่มาขวางทางก้าวหน้า สตรียิ่งสวยก็ยิ่งน่ากลัวมิฉะนั้นจะมีคำเปรียบเปรยว่าเป็นแม่เสือหรือ นักพรตตาบอดหน้าหมู่บ้านก็เคยบอกว่า ชายหนุ่มเมื่อโตแล้วก็ล้วนแต่โดนหญิงสาวกินจนหมดเนื้อหมดตัว ไม่มีแรงจะตอบโต้แม้แต่น้อยข้าจะไม่แตะต้องสตรีเด็ดขาด ต้าจ้วงพูดจบก็ออกแรงพยักหน้าอย่างจริงจังรู้สึกว่าคำพูดของตนเองไม่มีปัญหาเลยสักนิด ชีเหวินเฉิงได้แต่นิ่งอึ้งไป เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือนี่ วิธีการสั่งสอนที่ประหลาดนำโชคมาให้แล้ว มีหน้าเล่าหน้าตาคมเข้มคิ้วดกดำรูปร่างกำยำล่ำสัน ไม่ได้ถูกพาไปสนามรบแต่กลับถูกส่งตัวมาที่นี่ คนเช่นนี้อยู่ในหมู่บ้านถึงจะรู้สึกวางใจ อย่างน้อยก็ไม่มีทางไปยุ่งกับหญิงเรื่อยเปื่อย ใต้ต้นไม้ ซ่งสือชูเห็นฉางเอ้อจู้ที่ร้องให้น้ำมูกน้ำตาไหล อดผงะถอยไปด้านหลังไม่ได้สภาพของฉางเอ้อจู้ตอนนี้ทำให้ไม่รู้จะจัดการอย่างไรดี ส่วนเรื่องที่จะป่าวประกาศว่าหลิวซือเหนียงแอบมีสัมพันธ์กับผู้ใด ซ่งสือชูก็ไม่ได้ชอบทำอะไรเช่นนั้น หญิงแรกรุ่นคนหนึ่งแต่งงานกับชายแก่ ในขณะที่เรื่องความสุขทางเพศไม่สามารถรับประกันความพอใจได้ ก็ต้องไปแอบหาข้างนอกไม่ใช่หรือ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะอยู่ด้วยกันเพราะความรักจากทั้งสองฝ่าย ไม่มีอะไรจำเป็นต้องตำหนิเลย อย่างไรเสียตาแก่ซ่งเต๋อเถียนผู้นั้นก็ยังมีเฉิงซื่ออยู่อีกคน อายุปูนนั้นแล้วยังคิดจะหาเด็กสาวสวยๆถ้าเขาไม่โดนหลอกสวมเขาแล้วผู้ใดจะโดน หลิ่วสือเหนียงกับพี่น้องตระกูลฉางก็แค่ทำความผิดที่หญิงทั้งโลกคิดอยากจะทำกันทั้งนั้น แต่กลับโดนทัศนคติและจารีตผูกมัด เพียงแต่เรื่องที่ขโมยต้นข้าวโพดของนางจะปล่อยไปเฉยๆไม่ได้ บทลงโทษที่สมควรมีอย่างไรก็ยังต้องมีอยู่ ซ่งสือชูมองไปทางเอ้อจู้ซานจู้ด้วยท่าทางรังเกียจ ไม่อยากให้ข้าแจ้งจับเจ้า แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเจ้าจะไม่มีอิสระแล้วต้องทำงานให้ข้าพวกเจ้าต้องช่วยงานในเรือนเพาะชำ ใส่ปุ๋ยตัดหญ้าเก็บเกี่ยวก็เป็นงานของพวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ฉางเอ้อจู้ได้ยินคำพูดของซ่งสือชูก็รีบพยักหน้ารัว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือทำงานให้ไม่ได้เงิน ขอเพียงแค่ไม่โดนไล่ออกจากหมู่บ้านไปเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ฉางเอ้อจู้เหลือบมองหลิวสือเหนียงที่นอนสลบอยู่ที่พื้นแวบหนึ่ง ไม่เช่นนั้น ก็ให้นางทำงานด้วยกันสิ นางก็เป็นคนน่าสงสารเช่นกัน ค่ำคืนยาวนานอยู่ตัวคนเดียวตามลำพังนอนไม่หลับ ก็แค่อยากได้ความอบอุ่นบ้างเพียงเท่านั้นอย่าให้ต้องถูกจับใส่กรงหมูถ่วงน้ำเลย นี่เคยหลับนอนกันมากี่หนแล้วกันแน่ ว่ากันว่าเป็นสามีภรรยาวันเดียวแต่ผูกพันรักร้อยวัน ตั้งแต่พวกเขาคบหากันมาเรื่องที่ทำต้องไม่ใช่แค่สองสามครั้งแน่ ช้างเอ้อจู้หวั่นไหวแล้ว พอมั่นใจแล้วว่าตนเองไม่มีอันตรายก็เริ่มขอร้องแทนหลิวสือเหนียง ซ่งสือชูแสยะยิ้ม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้ารีบไสหัวกลับไป พรุ่งนี้ไปรายงานตัวที่เรือนเพาะชำทำงานที่เรือนเพาะชำเสร็จแล้ว ข้ายังมีงานบนเขาที่ต้องจัดการได้ตัวพวกเจ้าสองคนพอดี ซ่งสือชูเอ่ยไล่สองพี่น้องกลับไป นางไม่ใช่นักฆ่าอำมหิตไม่มีทางที่เมื่อเห็นเรื่องไม่เป็นธรรมก็จะใช้วิธีการฆ่าคนแก้ปัญหา ก้มลงมองดูหลิวสือเหนียงที่เป็นลมไม่ได้สติอยู่ปราดหนึ่ง หญิงสาวที่หมดสติอยู่บนพื้นหน้าดึงดูดใจไม่น้อยจริงๆดวงหน้างดงามประณีตผิวที่เนียนละเอียด นอกจากรอยตีนกาสองเส้นที่หางตาเรียกได้ว่ารูปโฉมดูดีไม่น้อยเลย รูปโฉมงดงามเพียงนี้ถ้าหากขยันทำงานจะยิ่งดูดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน สายตาหยุดอยู่ที่เบ้าตาของหลิ่วสือเหนียงถุงใต้ตาดำคล้ำ มุมปากมีริ้วรอยหลายเส้นนี้เป็นสัญญาณการบาดเจ็บของมดลูก ในยุคสมัยนี้บางทีอาจจะเจอปัญหาการมีบุตรยาก ก็จริงอยู่โตมาที่หอนางโลม จะไม่มีโรคประหลาดสักนิดเลยได้อย่างไรอยากจะรักษาให้หายนั้นง่ายมาก ไม่ได้เป็นหมันสักหน่อยเพียงแค่ทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่อยู่ในมดลูกออกให้หมด แล้วบำรุงตนเองอีกสักหน่อยดื่มยาสักสองสามปีการจะตั้งครรภ์ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ตื่นตื่นซ่งสือชูเอื้อมมือไปตบใบหน้าของหลิ่วสือเหนียงเบาๆแม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สองร้อยสิบเก้าไม่คบค้ากับพวกซื่อบื้อ เห็นหนังตาของหลิ่วสือเหนียงขยับอยู่เล็กน้อยแต่ก็ไม่ลืมตาขึ้นมาสักที ซ่งสือชูมุ่นคิ้วยื่นฝ่ามือออกไปฟาดใส่ใบหน้าหลิ่วสือเหนียงหนึ่งที กล้ามเนื้อใบหน้าของหลิ่วสือเหนียงกระตุกด้วยความเจ็บปวด พลันถลึงตาด้วยความดุดันจ้องซ่งสือชูเขม็ง ต้าจ้วงที่อยู่บนต้นไม้เห็นใบหน้าที่บวมเป่งอย่างรวดเร็วของหลิ่วสือเหนียง สตรีนี่น่ากลัวจริงๆเป็นมารขวางทางก้าวหน้าจริงเสียด้วย ยิ่งงดงามก็ยิ่งน่ากลัวจริงๆ พลันยื่นมือขึ้นมาตะบอกตนเองเบาๆ ฝ่ามือใหญ่ๆตบไปยังแผงอกเบาๆเพื่อพยายามสงบอารมณ์ภาพตรงหน้าบาดตาเกินไป ชีเหวินเฉิงคิดว่าสายตาของตนเองทนเห็นอะไรรุนแรงเช่นนี้ไม่ได้ จึงกระโดดตัวลงมาด้านล่างต้นไม้ หลิ่วสือเหนียงที่เดิมทีกำลังถลึงตาใส่ซ่งสือชูเห็นชีเหวินเฉิงดวงตาพลันฉายประกายทันที จากนั้นก็กลับมามืดมนอีกครั้ง หนทางข้างหน้ายังไม่แน่ชัดใกล้จะตายอยู่แล้ว จะไปมีอารมณ์ดูคนหน้าตาดีอยู่ได้อย่างไร แต่ว่าก่อนตายได้เห็นชายหนุ่มรูปงามเช่นนี้ก็นับว่าคุ้มค่าอยู่เหมือนกัน สายตาที่เดิมทีเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดของหลิ่วสือเหนียงจางหายไป เพียงแค่หลับตารอความตายเท่านั้น แม้แต่คำพูดร้องขอชีวิตก็ยังคร้านจะพูด มุมปากของซ่งสือชูกระตุกเล็กน้อย พอเป็นเช่นนี้แล้วก็ทำให้นางยากจะเอ่ยปาก ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นหัวข้อสนทนาอย่างไรดี เจ้ายังไม่ลงมืออีกหรือ หลิ่วสือเหนียงที่นอนแผ่อยู่บนพื้นลืมตาขึ้นมา สายตาที่มองมายังซ่งสือชูมีความสงสัยเพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ซ่งสือชู เจ้าอยากอยู่หรืออยากตาย ในตาหลิ่วสือเหนียงฉายแววสงสัยไม่เข้าใจว่าเหตุใดซ่งสือชูจึงถามเช่นนี้ เช่นนี้ยังต้องถามอีกหรือย่อมต้องอยากอยู่ต่อเป็นธรรมดา ข้าสวมเขาให้พ่อของเจ้าเจ้าจะทนดูได้แล้วปล่อยข้าไปเช่นนั้นหรือ แน่นอนว่าได้ข้ากับเขาไม่มีความเกี่ยวข้องกัน แยกออกมาเป็นคนละครอบครัวตั้งนานแล้วเจ้าไม่รู้หรือ ซ่งสือชูยืนกอดอกมองดูหลิ่วสือเหนียงใต้ต้นไม้ที่ไม่มีความต้องการเอาตัวรอดเลย หลิ่วสือเหนียงกระพริบตาปริบๆจู่ๆก็เอ่ยถามออกมา นี่หมายความว่าเจ้าตั้งใจจะปล่อยข้าไปหรือ ได้สิ แต่เจ้าขโมยต้นข้าวโพดของข้า เรื่องนี้ต้องสะสางกันหน่อย ซ่งสือชูเลิกคิ้ว หลิ่วสือเหนียงถอนหายใจ เจ้าต้องการเงินเท่าไหร่ ข้าไม่ต้องการเงินข้าต้องการให้เจ้าช่วยดูสองคนนั้นให้ดี ขอเพียงแค่เฉิงซื่อกับตาเฒ่าอยู่บ้านเฉยๆอย่างสงบเสงี่ยม ไม่ออกมาก่อเรื่องข้าก็จะปล่อยเจ้าไปคิดว่าอย่างไรบ้าง ซ่งสือชูยักไหล่ถึงแม้ช่วงนี้เฉิงซื่อกับซ่งเต๋อเถียนจะสงบเสงี่ยมดี แต่นิสัยอันธพาลเดิมนั้นกลายเป็นนิสัยที่แก้ไม่หายไปแล้ว ถ้าหากมีเวลาว่างมากเกินไป นางเชื่อหมดใจเลยว่าทั้งสองคนนั้นยังสามารถก่อเรื่องได้อีก หลิ่วซือเหนียงกลอกตาไปมาเล็กน้อย ขอแค่ไม่ออกจากบ้านอะไรก็ได้หมดเลยใช่หรือไม่ ได้ ซ่งสือชูฟังออกถึงเจตนาไม่ดีที่แฝงอยู่ในคำพูดของหลิ่วซือเหนียง แต่ว่านางไม่สนใจถ้าหากหลิ่วซือเหนียงจะทำให้ซ่งเต๋อเถียนนอนเป็นผักนางจะดีใจด้วยซ้ำ ลำบากเพียงครั้งเดียวต่อไปก็สบายแล้ว หลิ่วซือเหนียงกลับไปถึงบ้านซ่งเต๋อเถียนด้วยความสลึมสลือ ไม่กล้าหวนนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนใต้หล้านี้ผู้ที่ร้ายกาจที่สุดก็คือสตรีจริงๆด้วย ในฐานะที่เป็นหญิงเช่นกันนางคงใจร้ายขนาดนั้นไม่ได้ ซ่งสือชูเดินกลับเรือนไป ต้าจ้งนั่งเหม่ออยู่บนต้นไม้ลำตัวสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว มองไปยังแผ่นหลังของซ่งสือชูที่กำลังจากไป พลางนึกถึงสิ่งที่ซ่งสือชูมอบให้กับหลิ่วซือเหนียง หากเขาฟังไม่ผิดนั่นเป็นยาพิษใช่หรือไม่เป็นยาพิษที่สามารถทำให้คนอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ไม่มีแรงออกจากบ้านทำได้เพียงแค่นอนอยู่บ้าน แม้แต่ลุกไปเข้าห้องปลดทุกข์เองยังลำบาก สตรีน่ากลัวจริงๆเขาอยากกลับค่ายทหาร ต่อให้ต้องไปรบก็ยังดีกว่าอยู่ที่นี่ ซ่งสือชูพักผ่อนไปหนึ่งคืนนอนอยู่บนเตียงทั้งยังฝันหวานอีกด้วย เมื่อตื่นขึ้นมาก็ลืมเรื่องราวในฝันไปหมดแล้ว เหลือไว้เพียงความรู้สึกดีๆที่ทำให้นางรู้ได้รางๆว่าเมื่อคืนตนเองฝันดี ผู้อาวุโสฉีและซ่งวินออกจากเรือนไปพร้อมกัน เสี่ยวซงจือเดินตามอยู่ด้านหลังสุดในมือถือถุงผ้าเล็กๆหนึ่งใบ ในถุงมีขนมกินเล่นที่หยินผิงทำให้ เสี่ยวซงจือเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานใบหน้าเล็กๆก็อบอิ่มขึ้นเรื่อยๆแค่ซ่งสือชูได้เห็นก็ให้รู้สึกอิจฉานักมีแค่เด็กน้อยเท่านั้นที่ไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลคิดมาก ซ่งสือชูเดินออกไปจากเรือนไปตรวจงานที่เรือนเพาะชำ เมื่อมั่นใจแล้วว่าเออจู้และซานจู้ไปเป็นแรงงานไม่รับค่าแรงที่เรือนเพาะชำก็ค่อยวางใจ เดินผ่านแปลงข้าวโพดเห็นต้าจ้วงกำลังขุดดิน เพิ่งจะเดินเข้าไปต้าจ้วงที่อยู่ตรงหน้าก็ก้าวถอยไปด้านหลังหลายก้าวราวกับเห็นสิ่งน่ากลัวก็มีปาน ซ่งสือชูพลันหน้าเปลี่ยนสีเดินกลับมาตามทางเดิม เมื่ออยู่ไกลออกมาจึงหันกลับไปมองเห็นต้าจ้วงทำท่าผ่อนคลายลงมา ทว่าระหว่างที่จ้องมองแผ่นหลังของนางสีหน้ากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นี่มันมนุษย์ประหลาดอะไรกันเนี่ย เดิมทีซ่งสือชูอารมณ์ดีมากแต่ถูกขัดอารมณ์กลางคันกลายเป็นกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ช่างเถอะครั้นจะคิดเล็กคิดน้อยกับคนซื่อบื้อ ซ่งสือชูเห็นข้าวโพดที่เติบโตแข็งแรงดีอารมณ์จึงค่อยๆดีขึ้นมาบ้าง รอให้ของพวกนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วนางก็จะได้กลายเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆตัวจริงเสียงจริงของต้าอินสักที ชีวิตทำไร่ทำนานี่เหมาะกับนางจริงๆด้วย สุขสงบและเต็มไปด้วยความคาดหวังตั้งตารอ ซ่งสือชูออกไปจากแปลงข้าวโพดแล้วมุ่งหน้าเข้าไปในอำเภอ ตั้งแต่ที่ซ่งรุ่ยเสียงและซูซื่อย้ายออกไปอยู่ในอำเภอนางยังไม่เคยไปเยี่ยมเลยสักหน ในฐานะน้องสาวการทำเช่นนี้ดูจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ซ่งสือชูเอาเค้กที่เพิ่งออกจากเตาของร้านออกมาหนึ่งก้อนแล้วเดินไปยังบ้านซ่งรุ่ยเสียง เดินผ่านตรอกเก่ามาหยุดอยู่ตรงหน้าบ้าน บ้านไม่ใหญ่มากนักความใหญ่เพียงแค่ห้องแปดห้องเท่านั้น พื้นที่ในลานบ้านเล็กๆซูซื่อใช้ปลูกผักกวางตุ้งเต็มไปหมด ซ่งสือชูเคาะประตูเบาๆก่อนจะเดินเข้าไป ซูซื่อเดินมาเจอเข้าพอดี ซูซื่อเหลือบเห็นเค้กในมือซ่งสือชูก็ตกใจเล็กน้อย จะมาก็มาสิ ยังจะเอาของอะไรมาอีก เอามาให้เด็กๆกินเล่นแก้อยากความเป็นอยู่ในเมืองเป็นอย่างไรบ้าง ปรับตัวได้แล้วหรือไม่ ซ่งสือชูเอ่ยถามพลางหยิบเก้าอี้ในบ้านออกมานั่งใต้ต้นเหอฮวนในลานบ้าน ดอกเหอฮวนสีชมพูรูปร่างกลมๆกำลังเบ่งบานอยู่บนต้น ยามที่ลมโชยมาก็พัดเอาดอกไม้ร่วงลงมาหลายดอก ราวกับเวลาเดินช้าลง ซ่งสือชูกำลังคิดจะพูดอะไรบางอย่าง สายตาพลันเหลือบไปมองทางกำแพงบ้านอย่างกระทันหัน บนสันกำแพงมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังฟุบอยู่ ดูแล้วหน้าตาคุ้นๆสายตาจดจ้องพลันวิเคราะห์ทันทีว่าเคยเจอที่ใดมาก่อน ก็หลายวันก่อนตอนที่เข้าไปในร้านเค้กในเมืองคนคนนี้กำลังเข้าแถวอยู่ไม่ใช่หรือ เสื้อผ้าที่ใส่ดูดีเครื่องประดับบนตัวก็ราคาแพง ซูซื่อมองไปตามสายตาของซ่งสือชูก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆนั่นคือเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายมาจมูกดีมากรับรู้กลิ่นไวยิ่งนัก ทุกครั้งที่ข้าทำของอร่อยๆก็จะมาฟุบอยู่บนกำแพง ยังถามข้าด้วยว่าอยากได้เงินหรือไม่หากร้อนเงินให้ไปเป็นแม่ครัวที่บ้านนางได้ เช่นนี้นี่เองซ่งสือชูหันหน้ากลับมา เกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจต่อเด็กสาวที่อยู่หลังกำแพงคนนี้ เกรงว่าวันข้างหน้าอาจมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันอีก พูดคุยกับซูซื่อต่ออีกครู่หนึ่ง หลังจากมั่นใจแล้วว่าหญิงสาวข้างบ้านไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรกับทางนี้ ซ่งสือชูถึงจะออกจากบ้านของซ่งรุ่ยเสียงไป เพิ่งจะเดินออกไปหญิงสาวก็ทิ้งตัวลงมาในบ้านของซ่งรุ่ยเสียง หยิบเงินออกมาหนึ่งก้อนแล้วยื่นให้ซูซื่อ เค้กนี่ไม่เหมือนผู้ใดด้านบนยังบีบรูปหมูสีชมพูอ่อนไว้ด้วย ดูแล้วน่าอร่อยดีเหมือนเดิม แบ่งให้ข้าหนึ่งชิ้น ตั้งแต่ที่องค์หญิงเชียนอวีรู้ว่าซูซื่อทำเค้กเป็นนางก็ย้ายมาที่นี่ วันใดที่ไปเข้าแถวซื้อเค้กมาไม่ได้ก็จะมาติดสินบนซูซื่อ ถึงแม้เค้กที่ได้มาจากซูซื่อจะไม่ได้เหมือนกับเค้กในร้านเสียทีเดียว ซูซื่อเองก็ไม่ได้ทำขายโดยเฉพาะ แต่ว่าถ้าหากลูกๆอยากกินซูซื่อก็จะทำ เค้กที่ทำออกมาทั้งใหญ่ทั้งเยอะบ้านนี้มีคนไม่กี่คน อย่างไรก็กินไม่หมดแน่นอน นางเพียงแค่จ่ายเงินก็สามารถซื้อได้แล้วซ้ำยังไม่ต้องเข้าแถวด้วย องค์หญิงเชียนอวีพอใจเป็นอย่างยิ่ง ทว่าครั้งนี้องค์หญิงเชียนอวีต้องกินแห้วแล้ว ซูซื่อปฏิเสธองค์หญิงเชียนอวีด้วยความหนักแน่น แม่นางเยี่ยเค้กครั้งนี้ให้เจ้าไม่ได้เป็นเค้กที่น้องสาวให้มาต้องเห็นคุณค่าพวกเราจะกินเอง ซูซื่อพูดพลางไล่ให้องค์หญิงเชียนอวีออกไป ซ่งสือชูยืนอยู่ด้านนอกแอบหัวเราะในใจ นางพึงพอใจในตัวซูซื่อคนนี้เป็นอย่างยิ่งรู้ว่าเมื่อใดที่รับเงินได้เมื่อใดที่รับไว้ไม่ได้ ไม่ใช่คนยึดติดสามารถยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์มีพรสวรรค์สติปัญญาก็ดี ถ้าหากได้รับการฝึกฝนตั้งแต่เด็กก็จะเป็นหญิงที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่ง